ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวมีด จีนนะครับ มีด Balisong จีนตัวหนึ่ง ที่ราคาถูกที่สุดที่เท่าที่ผมเคยเล่นมานะ เล่มนี้ผมซื้อมาในราคา100 บาทนะครับ100 บาทถ้วน แต่ถ้าเห็นทั่วไปก็จะอยู่ประมาณ100 บาท120ถึง150ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ผมได้มานานมากนะครับ จุดหมุนก็เป็นน็อตนะครับ2ตัวธรรมดา เหตุผลที่น็อตมันยังอยู่ก็เพราะว่า ล็อกน้ำยาแล้วเกลียวไปนะครับ หรือว่ายาทาเล็บ แล้วก็จัดเต็มนะครับ เพราะรุ่นนี้น็อตหลุดง่ายมากนะครับ เราก็ต้องดูแลนิดนึง สำหรับตัวระบบหยุดเป็นแทงพิน2ตัว ธรรมดาไม่มีอะไร นะครับ มีแล้วใช่นะครับจริง แต่ว่าผมเอาออกไปแล้ว เนื่องจากมันน่ารำคาญเหลือเกิน แล้วก็ ตลอดด้ามเนี่ยเป็นงานแซนด์วิชนะครับ เป็นงานแซนด์วิชหมดเลย งานแซนด์วิช เหล็ก2ชิ้นมาประกบกันนะครับ ส่วน ตัวใบเนี่ย ก็เป็นใบจริงๆคมนะครับ คมมากๆ ทรงมันจะแปลกๆนิดนึงเนาะ เหมือนพวกดาบญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ ไม่แน่ใจ เจาะรูไว้ด้วย ไม่รู้เจาะไว้ทำไมนะครับ ดู ตัวเต็มๆกันดีกว่า น้ำหนักก็ ใช้ได้อยู่นะครับ น้ำหนักก็พอได้นะครับ น้ำหนักพอได้ นี่ น้ำหนักพอได้ ควงลื่น ทุกอย่างก็ตรงเล่มนี้ก็ใช้มาเกือบปีกว่าแล้ว ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าผมล็อกเกลียวไป มันเลยค่อนข้างทนนิดนึง ถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนใช่ไหมครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็หาได้ตามตลาดนัดทั่วไปเลย นะครับ ตลาดนัดไปจนถึงคลองถมก็มีนะครับ สำหรับเล่มนี้ นี่ นะครับ ก็ โอเคนะครับ โอเคเลยทีเดียว สำหรับผู้ต้องการเริ่มเล่นนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับก็แนะนำมือใหม่ ควรเล่นตัวนี้ ถ้าไม่กลัวนิ้วขาดนะครับ <laughs> ถ้าคุณอยากจะเซฟตัวเองก็ แนะนำเป็นมีดซ้อมนะครับเป็นพวก มีดหวีนะครับ แต่ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนิดนึง เป็นหวีเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าใบเป็นหวี เอาหวีผมได้นะครับปกติ นี่ก็จะเซฟตัวเองหน่อยเพราะว่า มันจะไม่บาดเรา นะครับมันจะไม่มีทางบาดเรา ตอนนี้ก็ไม่บาด หวีก็จะไม่บาดนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นมีดจริงก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเพราะมันคม มันยังคมอยู่ครับ ถึงแม้ท่านจะลบคมออกไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะยังแหลมอยู่นะครับ โอเคครับ จบการรีวิว